สามนีฟายบทที่ยี่สิบสอง ในวันเวลาสุดท้าย ไซอันและสเตคของนางจะได้รับการสถาปนา และพระเจ้าจะทรงรวบรวมอิสราเอลด้วยความเมตตาและความละเอียดอ่อน พวกเขาจะมีชัย เปรียบเทียบอิสยาห์ห้าสิบสี่ ประมาณคริสต์ศักราชสามสิบสี่ และเมื่อนั้นสิ่งที่เขียนไว้จะบังเกิดขึ้น จงร้องเพลงเถิด โอ้หญิงที่เป็นหมัน เจ้าผู้ไม่เคยได้ให้กำเนิด จงเปล่งเสียงร้องเพลงเถิด จงร้องดังๆ เจ้าผู้ไม่เคยเจ็บครรภ์เพราะคลอดลูก เพราะลูกของหญิงที่อ้างว้างมีมากกว่าลูกของภรรยาที่แต่งงาน พระเจ้าตรัส จงขยายที่ตั้งกระโจมของเจ้า และให้เขาทั้งหลายทำม่านที่อยู่อาศัยของเจ้าให้กว้างออก อย่าเจียดไว้ จงต่อเชือกของเจ้าให้ยาว และทำให้เสาของเจ้ามั่นคง เพราะเจ้าจะขยายออกไปทางขวาและทางซ้าย และพงศ์พันธุ์เจ้าจะได้มรดกจากคนต่างชาติ และทำให้เมืองรกร้างว่างเปล่าเป็นที่อาศัย อย่ากลัว เพราะเจ้าจะไม่ต้องละอาย ทั้งเจ้าจะไม่จำนน เพราะเจ้าจะไม่ถูกทำให้อับอาย เพราะเจ้าจะลืมความอับอายในวัยเยาว์ของเจ้า และจะไม่ต้องจำเรื่องอัปยศในวัยเยาว์ของเจ้า และไม่ต้องจำเรื่องอัปยศในความเป็นม่ายของเจ้าอีกต่อไป เพราะพระผู้รังสรรค์ของเจ้า สามีของเจ้า พระเจ้าจอมโยธา คือพระนามของพระองค์ และพระผู้ไถ่ของเจ้า พระผู้บริสุทธิ์แห่งอิสราเอล พระองค์จะได้พระนามว่าพระผู้เป็นเจ้าของทั้งแผ่นดินโลก เพราะพระเจ้าทรงเรียกเจ้าว่าเป็นหญิงที่ถูกทิ้งและโศกเศร้าในวิญญาณ และภรรยาที่อ่อนวัย เมื่อเจ้าถูกปฏิเสธ พระผู้เป็นเจ้าของเจ้าตรัส เราทิ้งเจ้าไว้ชั่วประเดี๋ยว แต่ด้วยความเมตตาอันหาที่สุดไม่ได้ เราจะรวบรวมเจ้า ในความโกรธเล็กน้อย เราซ่อนหน้าเราจากเจ้าชั่วครู่ แต่ด้วยความกรุณาอันเป็นนิจ เราจะมีเมตตาต่อเจ้า พระเจ้าพระผู้ไถ่ของเจ้าตรัส เพราะในยามนั้นเสมือนผืนน้ำแห่งโนอาห์ต่อเรา เพราะเราให้คำมั่นว่าผืนน้ำแห่งโนอาห์จะไม่ไหลท่วมแผ่นดินโลกอีกต่อไปฉันใด เราให้คำมั่นว่าจะไม่โกรธเจ้าฉันนั้น เพราะภูเขาจะจากไปและเนินเขาจะถูกถอน แต่ความกรุณาของเราจะไม่ไปจากเจ้า ทั้งจะไม่ถอนพันธสัญญาแห่งสันติของเรา พระเจ้าที่ทรงมีเมตตาแก่เจ้าตรัส โอ้เจ้าผู้มีทุกข์ ถูกพัดพาโดยพายุฝนฟ้าคะนอง และไม่ได้รับการปลอบโยน ดูเถิดเราจะวางศิลาของเจ้าเป็นสีสุกใส และวางรากฐานของเจ้าด้วยไพลิน และเราจะทำหน้าต่างของเจ้าเป็นโมรา และประตูของเจ้าเป็นโกเมน และขอบทั้งหมดของเจ้าเป็นศิลางาม และลูกหลานทั้งหมดของเจ้าจะได้รับการสอนโดยพระเจ้า และสันติของลูกหลานเจ้าจะใหญ่หลวงนัก เจ้าจะได้รับการสถาปนาในความชอบธรรม เจ้าจะห่างไกลจากการกดขี่ เพราะเจ้าจะไม่กลัว และห่างจากความหวาดกลัว เพราะมันจะไม่มาใกล้เจ้า ดูเถิด พวกเขาจะรวมกันต่อต้านเจ้าแน่นอน มิใช่โดยเรา ผู้ใดก็ตามที่จะรวมกันต่อต้านเจ้าจะล้มเหลวเพราะเจ้า ดูเถิด เราสร้างช่างที่เป่าถ่านในไฟ และที่นำเครื่องมือสำหรับงานของเขาออกมา และเราสร้างผู้ผลาญเพื่อทำลาย ไม่มีอาวุธใดที่ทำขึ้นเพื่อต่อสู้เจ้าจะจำเริญได้ และทุกลิ้นที่จะสบประมาทเจ้าในการพิพากษาเจ้าจะกล่าวโทษ นี่คือมรดกของผู้รับใช้พระเจ้า และความชอบธรรมของพวกเขามาจากเรา พระเจ้าตรัส